กลุ่มนะครับโดยเริ่มต้นจากโรงเรียนขุขันธ์อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษจำนวนเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเล่านะครับด้วยผู้นำหมู่บ้านนะครับทั้งผู้ใหญ่บ้านและก็สมาชิกอบตชุมชนในฝันของพวกเราที่ได้เรียนรู้จากวันนี้นะครับก็
นาเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ทั้งสิบหกของชั้นฟ้าสุราลัยภายนาทีนี้ ขออัญเชิญไทยเทวราชสุราลิศอันสิงสถิตอยู่ในอมรแมนแดนอื่นมีหทัยอันชุ่มชื่นคิดขวัญขวาย ในคุณธรรมทั้งหลายตลอดกาลขออัญเชิญอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสารนังคัจฉามิจะไปหาป่าอยู่กลางโคกไปไรนกโกนโดกและกาเว้าก็ให้มาสามือนี้วันนี้เอ้ยให้เข้ามาอยู่ห้อง วันอันนี้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์สามารถออกฤทธิ์พิชิตสิ่งชั่วร้ายให้หายไป ถ่ายถ่ายไปเอาไปแล้วแบ่งกันไปเออ
นะครับของของคนในพื้นที่นะครับเป็นประเพณีของเราชาวอีสานนะครับทั้งอีสานและเยาวชนนะครับเป็นภาพที่ งดงามนะครับที่พวกเรานะครับแล้วก็พี่น้องชาว เป็นความประทับใจนะครับรับรองว่างานในวันนี้
สมาชิกนะครับท่านรองนายกนะครับทีมคณะผู้บริหาร ของทางท้องถิ่นนะครับทาง ท่านอาจารย์อาจารย์โตสิทธิ์นะครับ ทางการจังหวัดศรีสะเกษ ท่านวัฒนาพุทธิชาติท่านให้ความสำคัญมาอยู่ด้วยนะครับวันนี้ดีใจครับที่มีโอกาสได้มา ร่วมกิจกรรม